เพชรสวยเพชรใหญ่ในราคาเบาๆด้วยเพชรประกอบนะครับ สวัสดีครับ อี คิว พ่อค้าเพชรนะครับจากร้าน ilovegems นะครับเรามีความรู้ดีๆนะครับเรื่องของเพชรนะครับทุกๆวันพฤหัสนะครับและเราก็มีรีวิวจิวเวลรี่เพชรสวยๆนะครับทุกๆวันเสาร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องของเพชรประกอบนะครับจิวเวลรี่เพชรประกอบนะครับคำว่าเพชรประกอบง่ายๆนะครับก็คือว่าการที่นำเพชรมากกว่าหนึ่งเม็ดนะครับมารวมร่างกันให้เหมือนกับเพชรเม็ดใหญ่ๆเม็ดเดียวนะครับอย่างเอาพูดง่ายๆถ้าเป็นทรงกลมนะครับเราก็ใช้เพชรทั้งหมดห้าเม็ดนะครับมารวมกันให้กลายเป็นเพชรเหมือนกับเพชรเม็ดใหญ่เม็ดเดียวนะครับต้องบอกว่าเป็นการรวมร่างที่สวยงามและมองเสมือนนะครับมองเสมือนเหมือนเพชรเม็ดเดียวมองไม่ออกเลยจริงๆถ้ามองไกลๆนะครับโอเคเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างต้องบอกว่าเป็นจิวเวลรี่ที่ฮอตฮิตมากนะครับเป็นรูปทรงที่ฮอตฮิตมากเราไปดูกันดีกว่าไปเลย โอเคเรามาเริ่มกันที่ชิ้นที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ อาร์ เอฟ ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ อาร์ เอฟ ศูนย์ เก้า ห้า แบบนี้เลยนะครับ นี่ต้องบอกว่าเห็นไหมครับรุ่นอย่างเงี้ยนะครับระยิบระยับมากนะครับนี่ ต้องบอกว่าเพชรประกอบเนี่ยจะทำให้เพชรเนี่ยดูระยิบระยับมากนะครับตัวเรือนนะครับเป็น สิบแปด เค White Gold นะครับ สองจุดสามห้า กรัมนะครับเพชร ยี่สิบสี่ เม็ด ศูนย์จุดห้าสอง กะรัตนะครับ เพชรตรงกลางนะครับก็จะเป็นทรงกลมนะครับที่เป็นเพชรประกอบเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ประมาณหกมิลลิเมตรนะครับราคาวงนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับต้องบอกว่าขนาดหกมิลลิเมตรเนี่ยเท่ากับเพชรถ้าเป็นเม็ดใหญ่ๆเม็ดเดียวเนี่ยวงนี้ต้องบอกว่าเพชรขนาดหกมิลลิเมตรเนี่ยอยู่คือเก้าสิบตังค์นะครับเก้าสิบตังค์ก็ต้องอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วเนี่ยวงนี้เนี่ยแทนที่จะราคาเกือบเกือบแสนแปดอย่างเงี้ยราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ สองหมื่นหกพัน บาทใส่สวยนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับเต็มเต็มนิ้วเลยนะครับวงนี้เนี่ยดีไซน์ให้แบบมีก้านช่วยเสริมให้เพชรดูใหญ่สวยมากเลยนะครับใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ชอบแบบว่าที่มันมีก้านมีอะไรเยอะๆนะครับนี่ขอแนะนำวงนี้เลยครับเด็ดมากเลยนะครับรหัสนะครับ อาร์ เอฟ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ อาร์ เอฟ ศูนย์ เก้า แปด แบบนี้เลยนะครับเอาพูดง่ายๆว่าเดี่ยวเดี่ยวเม็ดเดียววงเดียวจบไปเลยนะครับนี่ก็คือเป็นลักษณะของการทำให้เหมือนกับเป็นเพชรชูแหวนเพชรชูเม็ดเดียวนะครับ และขนาดครับขนาดก็คือเทียบเท่ากับขนาดหนึ่งกะรัตนะครับหน้าเพชรนะครับอยู่ที่ หกจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ อาร์ เอฟ ศูนย์ เก้า แปด ตัวเรือน สิบแปด เค White Gold นะครับน้ำหนัก สองจุด สามเก้า กรัมนะครับ เพชรห้าเม็ดนะครับ เพชรห้าเม็ดเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก กะรัตนะครับ ก็ประกอบไปด้วยเพชรสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับ นี่เห็นไหมครับ เพชรสี่เหลี่ยมตรงกลาง แล้วก็ใช้เพชรมาคีก็คือเป็นเพชรทรงเม็ดข้าวสารนะครับ สี่เม็ดล้อมรอบทำให้ดูเหมือนกับเพชรเพชรเพชรเม็ดใหญ่เม็ดเดียวนะครับ วงนี้นะครับ สวยขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ดี ต้องบอกนะครับว่าถ้ามันเป็นเพชรหนึ่งกะรัตเนี่ย ราคาแบบนี้เนี่ย โอ้โห สตาร์ทที่ประมาณ สองแสน up เลยนะ อย่างเงี้ย ถ้าใหญ่ๆเต็มๆอย่างเงี้ย สองแสน up นะ แต่วงนี้นะครับ วงนี้เนี่ยอยู่ที่ราคาแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เฮ้ย แค่นี้จริงเหรอ อ่ะ พูดไม่ผิดหรอครับ สองหมื่นห้าพัน บาท นี่ สองหมื่นห้าพัน บาท ได้เพชรดูหน้าใหญ่เทียบเท่าหนึ่งกะรัต ราคาเหมือนกับ สองแสน กว่าๆเลยนะเนี่ย แต่ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท พลาดได้ไหมอะเรื่องอย่างเงี้ย ราคาดีขนาดเนี้ย ใช่ไหม ต้องบอกว่าจัดได้เลยนะครับ แบบนี้นะ อ่า โอเค แหวนแล้ว จริงๆก็ต้องบอกว่านอกจากแหวนเราก็ยังมีต่างหูกันบ้างนะครับ ต่างหูกันบ้าง อ๋อ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ ใครสนใจไซส์ไหนเนี่ยก็สามารถจัดได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยคือสินค้ามันเข้ามาในสต็อกแล้วเกิดมันมีออเดอร์ลูกค้าเนี่ยเราขายไปแล้วเราก็ต้องผลิตเข้ามาเพิ่มใช่ไหมครับ ณ เวลานี้อีกมีไซส์แบบนี้ แต่ถ้าลูกค้าต้องการไซส์อื่นๆเนี่ยสามารถติดต่ออีกเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะ เราไปดูกันต่อที่ต่างหูกันบ้างนะครับ ต่างหูเพชรประกอบเนี่ยอีกมีทั้งหมดสองไซส์ด้วยกันนะครับ ต่างหูมีสองไซส์ด้วยกัน ก็คือพูดง่ายๆว่าทรงไซส์ห้าสิบตังค์กับไซส์เท่ากับหนึ่งกะรัต ไซส์เท่าเพชรห้าสิบตังค์กับไซส์เท่าเพชรหนึ่งกะรัต เราไปดูที่ไซส์หนึ่งกะรัตกันก่อนเลยดีกว่า ใกล้ๆกับเมื่อกี้ รหัส อี เอส ศูนย์เจ็ดแปด นะครับ อี เอส ศูนย์เจ็ดแปด แบบนี้เลยนะครับ นี่ โอ้ เมื่อกี้มันมีเม็ดเดียวนะครับ ตอนนี้มันมีเหมือนสองเม็ดเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าขนาดเท่ากับเพชรหนึ่งกะรัตก็เต็มเต็มหูเลยนะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ หกจุดห้า มิลลิเมตรใช่ไหมครับ ตัวเรือนเหมือนเดิม สิบแปด เค White Gold น้ำหนัก สามจุดศูนย์ห้า กรัมนะครับ เพชรเป็น สิบ เม็ดนะครับ ศูนย์จุดแปดสี่ กะรัตก็เหมือนกับคูณสองเมื่อกี้นะครับ แต่ราคาเราไม่ได้คูณสองนะครับ ราคาเราอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท พูดย้ำอีกครั้ง สามหมื่นห้าพัน บาท ได้ต่างหูสวยขนาดนี้นะครับ พลาดได้อย่างไรใช่ไหมครับ อ่า โอเค แต่ถ้าเกิดใครบอกว่ามันยังดูใหญ่ไป เรามีรุ่นเล็กเหมือนกันนะครับ รุ่นเล็กเนี่ยก็เป็นรหัสต่อมาเลยนะครับ ก็คือ อี เอส ศูนย์แปดเก้า นะครับ เมื่อกี้เนี่ยขนาดเท่ากับเพชรหนึ่งกะรัตใช่ไหม อันนี้เนี่ยขนาดเท่ากับเพชรห้าสิบตังค์นะครับ นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้เพชรห้าสิบตังค์สองเม็ดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าต่างหูคู่นี้ต้องราคาเกือบเกือบไม่ใช่เกือบเกือบแหละแสนกว่าเลยนะ เออ เพชรเนี่ยห้าสิบตังค์สองเม็ดเนี่ย เม็ดหนึ่งก็ตกเกือบห้าหมื่นนะครับ สองเม็ดแสนหนึ่ง แต่อันนี้เนี่ยครับ ราคาเท่าไหร่กันดี ตัวเรือนนะ อ่ะ เล่าให้ฟังก่อน ตัวเรือนนะครับ เป็น สิบแปด เค White Gold สองจุดสี่สอง กรัมนะครับ เพชร สิบ เม็ด ศูนย์จุดสามแปด กะรัตนะครับ หน้าเพชร ห้า มิลลิเมตรนะครับ ราคาครับ สองหมื่น บาทเอาไปเลย สองหมื่น บาทเท่านั้นเอง ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นยอดนิยมนะคือมันมาเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้นคือมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปมีแต่คนที่มาดูแล้วก็แบบเอาคู่นี้แหละสวยเพราะว่าแบบใส่ได้ทุกวันแล้วก็มันเหมือนกับเพชรเม็ดกะรัตเม็ดเดียวอ่ะอ๋อไม่ใช่เป็นเหมือนเพชรเม็ดห้าสิบตังค์เม็ดเดียวขอโทษนะครับพูดผิดนิดนึง <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบใส่ง่ายใส่สบายใส่สะดวกอะใช่ไหมสามารถเอาไปทำแจ็คเก็ตเสริมก็ได้นะอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบดูง่ายๆนะครับก็เลยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่แบบว่าฮิตนะทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กเนี่ยได้หมดเลยทุกรุ่นนะครับอ่ะเรามาดูชิ้นสุดท้ายกันดีกว่าเสริมให้อีกนิดนึงคือนอกจากไอ้เรื่องของเพชรประกอบเนี่ยจะมีเป็นเพชรแต่ทรงกลมแล้วเราก็ยังมีเป็นเพชรสี่เหลี่ยมก็มีนะอันนี้เป็นต่างหูเพชรสี่เหลี่ยมที่ประกอบกันให้ดูเหมือนเป็นต่างหูเพชรสี่เหลี่ยมเม็ดใหญ่เม็ดเดียวนะครับรหัส อี เอส ศูนย์ เก้า หนึ่ง นี่อันนี้สำหรับใครเบื่อแล้วใครมีเพชรกลมแล้วเรามาดูสี่เหลี่ยมกันดีกว่าโอ้นี่เห็นไหมครับมองเผินๆอย่างเงี้ยเพชรเม็ดใหญ่เม็ดเดียวใช่ไหมต้องมาดูจริงๆจังๆแล้วนะว่ามันเป็นเพชรเนี่ยนะครับเป็นเพชรกี่เม็ดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเม็ดเลยนะครับข้างละเก้าเม็ดสองข้างก็สิบแปดเม็ดนะครับน้ำหนักตัวเรือนนะครับ สองจุดเจ็ด กรัมนะครับเพชรเนี่ย ศูนย์จุดสี่เก้า กะรัตเนี่ยนะครับสวยไหมครับอย่างนี้นะครับมองรับรองเนี่ยมองไม่ออกเลยนะครับว่ามันเป็นเพชรประกอบกันนะครับแต่ต้องบอกว่าใส่แล้วแบบระยิบระยับอ่ะแล้วบอกว่าใครเบื่อทรงกลมแล้วมาสนใจสี่เหลี่ยมบ้างก็ได้นะครับไม่เลวเหมือนกันนะครับวงนี้นะครับอ๋อไม่ใช่วงนี้ชิ้นนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับนี่สวยขนาดนี้พลาดได้ไงนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นสินค้าที่สามารถใส่ได้ทุกวันนะครับใส่ประจำประจำได้เลยนะครับใส่ไปออกงานก็สวยนะครับใส่อยู่บ้านก็เด่นนะครับใส่ไปทำงานระยิบระยับจับตาคนแน่นอนนะครับใครสนใจใครสนใจไซส์ไหนด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นไซส์ที่อีกมีในสต็อกแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการไซส์ใหญ่กว่าหรือเล็กกว่าก็บอกอีกได้ปรึกษาอีกได้เลยทันทีนะครับโอเคแล้วก็อย่าลืมรีวิวจิวเวลรี่สวยๆอย่างนี้นะครับในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ อี คิว พ่อค้าเพชรคนนี้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ